ก็จะตักปลา สายพันธุ์โชว่านะครับราชาแห่งปลาสามสีลุงนินูก็อยากจะทำการเช็คไซส์ก่อนนะครับว่าน้องมีขนาดเท่าไหร่นะครับประมาณนะครับประมาณ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับประมาณ หกสิบห้าเซนติเมตรวิธีการดูปลานะครับตัวนี้เป็นปลาสายพันธุ์โชว่าถ้าเกิดจะบอกว่าตอนโตไซเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เลือกนะครับสังเกตว่าแดงมันมาเป็นมารุเตงตอนที่หนึ่งตอนที่สอง สาม สี่แต่ช่วงนี้มัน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 หายไปนะครับมันหายไปมันก็จะดูโบแต่สังเกตว่าอ่ามันจะมีดำมารับนะครับที่เรียกว่าซูมิ make pattern นะครับดำมันจะมารับเป็นปลาที่มีแดงที่ยังเด็กเลยนะครับตัวนี้อายุน้องจริงๆเนี่ยประมาณสักสองปีนะครับสองปีก็ถ้าเกิดมิถุนากรกฎานะนี่ก็เข้าเข้าจะเข้าปีที่สามนะครับแต่ถ้าเป็นตุลาเนี่ยก็จะเป็นซันไซแล้วนะครับก็เป็นนิไซทูซันไซนะครับตัวนี้เป็นปลาเพศเมียต้มแบบนี้มันจะกลายเป็นสีแดงได้ไหมกลายเป็นสีแดงได้แน่นอนนะครับเพราะว่าปลาตัวนี้ไม่ได้ผ่านการเลี้ยงสีก็จะโตแบบธรรมชาติมาดูที่โมโตโกโร่โมโตโกโร่เนี่ยหรือว่าสร้อยหูของปลาที่มีสีดำอยู่โคนคีบว่ายเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นเสน่ห์ของปลาสายพันธุ์โชว่าอันนี้บ่งบอกว่าดำเนี่ยกำลังพัฒนาครับเห็นนะครับว่าโมโตโกโร่สองฝั่งเนี่ยเริ่มมาให้เราเห็นแล้วเริ่มเข้มเริ่มอะไรแล้วนะครับตราบใดที่โมโตโกโร่หรือว่าสีดำเนี่ยมันยังไม่เต็มใบคีบนี้นะครับดำเนี่ยมันยังพัฒนาได้แน่นอนโมเดิร์นโชว่าเนี่ยเป็นปลาที่จะมีดำกับแดงเนี่ยไม่เยอะมากนะครับจะมีขาวเข้ามาเป็นส่วนประกอบหลักนะครับมีความกลมกล่อมของสามสีขาวดำและแดงในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะกันนะครับก็จะเป็นสไตล์คินไดโชว่าตัวนี้ก็เป็นปลาที่ในอนาคตนะครับลุงคิดว่าน่าจะเป็นปลาที่เอาไว้ประกวดล่ารางวัลได้เลยนะครับในอนาคตอันใกล้ช่วงปลายปีนี้นะครับจะเข้าซันไซเนี่ยน้องปลาจะมีทิศทางไปทางไหนมันจะดีอย่างที่ลุงนินูโม้ไหมนะครับก็ฝากทุกคนติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็พัฒนาการของน้องปลาโชว่าตัวนี้กันครับ